มีความหมายมากมายจริง
สนุกครับสนุกครับ
โอ้พร้อมกัน
โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้
ขอดูมือ
บางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่ Yeah
พร้อมกัน
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ก็ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่
ยิ่งใหญ่
มันมีความหมายมากมายจริงๆ ก็ท้าร้องมากเลยอ่ะ
ไหนบอกขอดูมือหน่อยครับ
ขอดูมือหน่อย
Yeah อ่ะขอเสียงด้วยครับขอเสียงด้วยครับ
ขอเสียงหน่อยครับ
Yeah
โอ้โหสุดยอดให้อันนี้เลยนี่อ่ะ
เอาไว้บังหน้าเลยอ่ะ
ให้น้องเลยบังหน้าตัวเองไป ให้น้องไป
ขอบคุณนะขอเสียงปรบมือให้น้องเขาด้วยครับ
อ้าวกินการ์ดเนี่ย
เป็นเด็กไทยต้องกล้านะครับน่ารัก
ได้ทุกอย่างกลับบ้านนะคะน้องปลื้ม
พวกเราเด็กไทย3คนยังกล้าร้องเพลงนี้ต่อไปเลย
ใช่ฮะ
เดี๋ยว
แต่พวกเราก็จบได้ด้วยกันใช่ไหมครับ
ให้ปอกน้องไปด้วย
ครับ
เอาปอกมาด้วยครับใส่ปอกด้วยครับ
เดี๋ยวไม่ครบเดี๋ยวไม่ครบ ปรบมือหนึ่งครั้งสำหรับนะบทเพลงเพราะๆจากสามหนุ่มแล้วก็อีกหนึ่งหนุ่มน้อยของเรานะจ๊ะปรบมือเกรียวกราวค่ะ น่ารักมากๆนี่ข้างล่างช่วยกันเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่
แบ่งไหม
รู้สึกผิด
โอ้
<laughs> รู้สึกอะไรบ้างไหม
รู้สึกผิดอะ
นิดนึงใช่ไหม
อืม
ผิดที่รอเธอกันช้าไป
<laughs> รู้สึกผิด
ไม่แต่เราดูหน้าแต่ละคน
<laughs>
กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาอะไรมาเล่นดีวะ
เดอะสตาร์
ทีหลังมีงานแนะนำถือเนื้อไปเลยอย่าได้คิดอะไรเยอะไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่มีอะไรจะเสียนะอ่ะ
ครับ
ช่วงนี้พูดคุยกับแฟนคลับกันนิดนึงดีกว่า เราให้มีคำถามใครอยากถามอะไรเป็น special ทีละคนใครอยากถามยกมือคนแรก เงียบ แสดงว่าไม่อยากถาม
ด้วยสายตาที่น่าสอง
อยากถามว่าอยากถามว่า อยากรู้อะไรสามหนุ่มตอบได้หมดเลย
ทำไมหล่อกันขนาดนี
อะไรคะอะไรคะ
้ อ๋อ ก็นี่แหละครับ
กิดการ
ก็นี่แหละครับ
กิดการกิดการพี่ดิวใช้อะไรคะ
ไม่พ้นแถวๆนี้นี่แหละฮะ
พี่ก็หยิบของฟรีแถวนี้นะน้องเอ้ย
พี่ก็อยู่ของฟรีตรงนี้เลยนะฮะ
ยังไงก็ตอบแล้วนะจ๊ะพี่ดิวบอกว่าได้ของฟรีจากโอเลนี่แหละอ่ะคำถามต่อไปเลยถามยกมือ
ได้
เงียบ สงบ
ไปไปกลับเลย
เฮ้ยเขาไม่สนใจเราเลยอ่ะไงอ่ะ
ไม่มีใครสนใจเลย ใช่
เขากำลัง
นู่นนู่นนู่นยกละ
น่ายกแล้ว
อะไรนะครับ
ลำพูน
พี่ฟุกชอบลำพูนไหมครับ
ชอบครับ
จบก็ตอบสั้นๆอย่างเงี้ยแหละเขาถึงได้ไม่ถามนี่แหละ ยาวยาวนิดนึงเลยยาวนิดนึง
ชอบลำพูนเพราะอะไรครับพี่นุชเฮ้ย
อ่า พี่ฟุกพี่ฟุก
พี่ฟุ๊ก
ฮะ
พี่ฟุกครับ
ชอบเพราะว่าเป็นคน
ครับ
ชอบสาวเหนือด้วยฮะ
น้องสาวเหนือ
อ๋อ
เพราะสาวเหนือต้องพูดช้า
นะใจเย็นภาษา
อ่า ใจเย็นๆ ดูยิ้มเลยยิ้มเลยอ่า น่ารัก
ได้แล้ว
เออ
ยกมือแล้วทำอะไรคะทำอะไรคะ
ครับ
มาอยู่ด้วยกันเลยไหมคะกรุงเทพไม่ต้องไปแล้ว
เออ ได้ครับแต่มีข้อแม้นะฮะต้องให้ฟุกเกาะ
ว่า เกาะอยู่นานๆด้วย
ต้องเลี้ยง
เออ
เกาะกันทั้งชีวิตเลยอ่ะคำถามต่อไปใครถามมาพี่ต้นไหม
ถึงกับเงียบ
ปื้มใจทำท่าเหมือนอยากจะถาม ปื้มใจทำท่าเหมือนอยากจะถามอะไร
ขอบคุณสำหรับคำถาม
อยาก คำถามถามเองนะอยากรู้ ต้นครับ คอนแทคเลนส์ที่ใส่เนี่ยใส่เพราะว่ามันสั้นหรือว่าเท่อุ้ยโดนอะไรเมื่อกี้โดนอะไร
ใส่
อ๋อ โดนตัวครับโดนตัวโดนตัว
ใส่เพราะใส่เพราะ โอ้โห ดู
อะไรนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
เป็นรีโมทด้วยนะที่โทรเนี่ย
กล้าเนาะ
ใส่ข้าวแป๊บหนึ่งนะครับพี่
ไหนเขาแขนแขนแขนวางหูยัง
ก็ใส่สายตาด้วยครับแล้วก็ตาดำเล็ก
ไปดำเล็ก
ก็เลยใส่ให้มันใหญ่
หรอ
เออนี่ไง
เห็นแต่ขี้ตาอ่ะ
เขาอุตส่าห์ชงให้ซึ้ง
อ๋อ ช่วงนี้หลังกินข้าวด้วยกันก็ซึ้งไม่ค่อยเท่าไหร่อิ่ม
ไม่ ทุกคนอึ้งเนี่ยคือมันเป็นความรู้สึกของเพลงเมื่อกี้กำลังครอบงำอยู่
โอ้ โหกาเนาะ
รู้สึกไหม
อ่ะเดี๋ยวเราให้หนุ่มๆแจกของรางวัลนะคะ
เออแจกของดีกว่าเฮฮา
เอ้า
ได้
ซีดีไปไหนแล้วอ่ะ
เอ้า
แต่ไปแล้วฮะ
ไม่มันมี3 อันอีกอ๋อให้แล้วเหรอ จริงเหรอ
เอ้า
ดูมึนๆเนาะ
เอาไปทำไมอ่ะ ขโมยของพี่แคทไปทำไมเนี่ย
นอนน้อยหรือเปล่า
ยังไงเนี่ย
พี่แคท พี่แคทกลับ
ขโมยของพี่แคทไปทำไมเพื่อ
พี่แคทกลับวัดก่อนไหมครับ
จูนสมองนิดนึงเพชรจะไม่ตื่นเท่าไหร่มีคนขโมยของแล้วไม่บอกเราอ่ะงั้นแจกเซตนี้ละกันถือว่าเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายจากทาง P&G
ครับ
ครับผม
แต่ไม่ท้ายสุดเพราะว่าเรายังมากันต่อเนื่องทุกๆปี
ใช่
อ่ะอันนี้เป็นซองของวันนี้ก่อน
ถูก
นะคะอ่ะชิ้นนี้เราจะแจกให้เลยกับคำถามแบบง่ายๆ very easy เดี๋ยวให้หนุ่มๆเป็นคนแจกนะยืนข้างๆกันไว้
ครับผม
อยากรู้ว่ากิจกรรมในจังหวัดลำพูนของเราจัดขึ้นที่ห้างอะไร เอามือวางข้างลำตัวทุกคนตอบถูกหมดเลยเอาไว้ที่ศีรษะเอามือวางไว้ที่ศีรษะอ่ะใครอยากตอบมือวางที่ศีรษะเลยนะคะ น่าจะมองเห็นไหม อ่ะพร้อมนะพร้อมนะคะ3 2 1ปรบมือคนแรกปั๊บคนไหนคนไหนคนไหน คนไหนไม่เห็นพี่ไม่เห็นพี่สายตาไม่ดี
เร็วมาก
เอาใหม่เอาใหม่เขาบอกมองไม่เห็นเอามือวางไว้บนหัว
อีกทีได้ไหมอีกที
พร้อม3 2 1ทำหูกระต่าย คนไหนฮะ ไวไหนนะไวเอาออกมาออกมาออกมาคนไวสุด นั่นแหละคนเก่งก็งี้แหละ ถามด้วยนะว่าเขาตอบว่าอะไร จัดที่ห้างอะไรโอเค
อ่ะ ทั้งกิจกรรมวันนี้เนี่ยงานมีทกรีวันนี้จัดที่ห้างอะไรครับ
ค่ะ ตอบว่า
แจ่มฟ้าพลาซ่าครับ
ปรบมือ
ว้า
รับของรางวัลเนี่ยลึกเลยนะคะถ่ายรูปรวมนิดนึงค่ะ แจกครีมนะคะแจกครีม โอเรเนเจอร์ไวท์นะคะ